สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็น เขาวังเพชรบุรี แต่จะเป็นด้านหลังเป็นรถรางไฟฟ้า อันนี้รถคู่ชีพโสรยา รถคู่ใจ ถ้าออกบางนอกก็จะมีเขาอยู่ในคลิปด้วยแหละ นะคะ ตอนนี้6 โมงเช้าค่ะ6 โมงเช้า มาส่ง เนไปทหาร เกณฑ์ นี่จะเป็นด้านหน้านะคะ จะเป็นคลองชลประทาน ตอนนี้มันเงียบ เพิ่งจะ6 โมงเช้า ต้นตาลจ้า อีกแล้วอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ ดูนะคะ นี่จะบนเขา นู่น จะมีพระราชวังนะ ของรัชกาลที่ 4เราไม่ต้องเดินขึ้นไปให้เมื่อยเราขึ้นรถรางไป เดี๋ยวไปดูกัน เขายังไม่เปิดอ่ะ มันยังมืดอยู่ ตรงนี้ก็สวยดีค่ะ เขาเข้าใจทำร่มรื่น เดี๋ยวพาไปดูข้างใน แต่คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง โอ้ยสะดุด ดีนะไม่หัวขมำว่ะ มัวแต่เดินไม่ได้มองอะไร สะดุดหัวทิ่มหัวตำ นี่เห็นไหม เดี๋ยวจะซูมให้ดู เนี่ย เกือบได้กินกบเลยไหมล่ะ เกือบได้จับกบแล้วไหมล่ะ เขาคงไม่ว่าหรอกมั้ง เรามาเดินอยู่แบบเนี้ย เดี๋ยวไปดูตรงทางขึ้นกัน ไปค่ะ ตอนนี้ไม่มีใครเลยถอดแมสไว้ มีลิงด้วย ลิงจักจักจักจริงจริง อันนี้น่าจะเป็นใช่นะ ทางเดินขึ้นไปอ่ะ มีคนมาออกมาวิ่งด้วยว่ะ นี่เขามีชื่ออีกชื่อนะ เคเบิลคาร์ อะไรก็ไม่รู้ มองอ่านไม่ออก อาเขตเหรอ นี่แหละนะ น่าจะเป็นใช่ เป็น เหมือนกับว่าเป็นทางขึ้นอะ ทำไมถึงพูดแบบนี้รู้ไหม เพราะไม่เคยมาเหมือนกัน ไม่เคยขึ้น กลัวความสูง ที่เดินมานี่สนใจต้นเนี่ย สวยจัง ต้นอะไรเนี่ย มีอ่างปลาด้วย อะไรเนี่ย มีแต่ อุ้ย ฉันเอาไปปลูกดีกว่า แกะไม่ออกอ่ะ <coughs> เขาวังเคเบิลคาเฟ่ นี่อะเนาะ แต่เมื่อกี้นี้มัน ใหญ่ฝ่าเนาะ ดีจังเลยไม่มีใครเลย ความวุ่นวายบนท้องถนนค่ะ นี่อะไรวาสนาเหรอ เสียงแหบๆเจ็บคอ ไปค่ะ เดี๋ยวไปสะดุดหกล้มอีก ไม่ตัดทิ้งหรอกคลิปนี้ <laughs> ให้ดูความโก๊ะของโสรยาสะดุดหกล้ม ไม่เอาแล้วไม่ขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวสะดุดอีก <laughs> รถคู่ชีพ พี่น้องเอ้ย ดีไม่หัวทิ่มหัวตำ นี่เลย นี่เลย ที่สะดุดเมื่อกี้นี้ นี่เลย ไปค่ะ กลับบ้าน ต้องรีบไปส่งน้องเนยไปนครปฐมอีก สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม โสรยาจอยพาเพลินด้วยค่ะ เป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ